ร้องเพลงด้วยป๊า โอ้ย
ลากหน่อย
เอ้า
ลากหน่อย อ้าว
<laughs>
ลาก
ไหว
เอาอีก
เจ็บตูดไหม
ได้ ยา
ร้อนสแกนลูก
พี่เหมียวเหมียวอย่าลงไปลึกนะลูก
เดี๋ยวนี้ไม่ร้อนเนี่ยป่ะ ไม่ต้องทา sunblock
ใช่ใช่แล้วก็มันไม่เหนียวมากด้วยป๊า
เดี๋ยวไปไหน
ป้าลากหนูหน่อย
ดู
โอ้นี่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่
ป๊า พี่ไม่พี่เหมียวต้องขึ้นไปอีกแล้วก็ให้ป๊าป๊าลากลงมาเลย
ไป ขึ้นยักษ์ไป
พี่เหมียวต้องขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก
มานี่
ป๊าป๊าลากลงไปเลย อ่ะหนึ่งสองสามสไลเดอร์อ่ะสไลเดอร์ จะเจ็บตูดไหมเนี่ย โอ้ย วิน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 
ลึกไหม ไปลึก
ตัวจิ๋ว <laughs> จิ๋วนิ่งมากมาทะเลอ่ะ เหยียบคุ้มเลยเหยียบทรายคุ้มเลย อ้าวพี่เหมียวเหมียวดูน้องหน่อยลูก มาม่ากลัวจิ๋วจิ๋วจะเดินลงข้างล่าง
ทุกคนดูนะคะ
นะดูได้เลยค่ะพี่ป๊อปจะทำอะไรให้ดู <laughs> ตองมา
เป็นไร เดี๋ยวดูแล้วนะครับก่อน
อ่า อ่า วินครับ วิน Hey shoulder knees and toes knees
มามาดูสิคะ
<laughs> ลากไม่ได้เลยเหรอ <laughs> เออไม่หรอกป๊าป๊าไม่ได้ใช้แรงอะไรนะเพราะว่า น้ำทะเลซัดหนูมาวินครับไปไหนลูก
มันใหญ่
วินวินวิน พี่เหมียวกลับแล้วแหละ
อ่ะ กลับแล้วเหรอคะ
ยังค่ะ คุณพ่อจะเอาจิ๋วลงมาก่อน อยู่ดีๆคุณชายก็เดินขึ้น เอาพี่เขาเก็บร่มละ ไปเก็บร่มไปทีละอัน ทีแรกนึกว่าเขากางร่มให้ อ๋อเขาเก็บร่ม ตอนเช้าเราก็ทานข้าวตรงนี้ ซึ่งก็ไม่ไกลหาด มันก็ติดหาดติดหาด สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ถ้ามากับพี่อิมพี่แอม จะแบบสุดเหวี่ยงไปกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> พอไป จัดการสิวสิว <laughs> ป๊าจะทำ จำกัดวงจิ๋วเหรอ
ห้ามออกจากวงนะ
ทำมาร์กไว้ทำไม จิ๋วก็เดินกระโดดข้ามดุ้งออก
ห้ามออกจากวงนะ
<laughs> ฝันไปเลย ฝันไปเลย
ไปกันไหม
ไม่กล้า
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาใหม่ไง
เล็กมาแล้วเล็กมาแล้ว
ขอไอ้สีเขียวๆได้ไหม
ไอ้ที่เขียวๆที่ตักเนาะ สีชมพูปะ
อันนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
เหมือนชายหาดเป็นของเราเลยอ่ะ คือแบบมีแค่เราสี่คนอ่ะ ไฟที่ทะเลเริ่มมีเยอะแล้วป๊าป๊าดู ไฟตกหมึกแน่ๆเลยอ่ะ
ไปหมดวะ
ไฟหมึกใช่ไหม
เอาไปได้ผมว่า
เขาไปได้หมึกใช่ไหมคะ
ใช่
เยอะเลยอ่ะ ดูค่อยๆเพิ่มค่อยเพิ่ม
ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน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 
ชอบทะเลบรรยากาศยามเย็นแบบนี้แต่ไม่ชอบบรรยากาศตอนกลางวัน กลางวันทะเลร้อน แต่ที่ไหนที่ไหนก็ร้อนแหละ โอ้เยอะเลยค่ะ ก็คือ เริ่มขึ้นมาเยอะเรื่อยๆเลย แต่ไฟตรงนู้นน่าจะเป็นในเมือง
ขอสีเขียว
อะไรนะลูก
ขอสีเขียว
ขอสีเขียวๆอันไหนคะ ที่ตักใช่ไหมคะพลั่ว
แลกกัน แลกกัน
ขอ
ไม่นะ ไม่นะ
อืม
อ้ายาเดี๋ยวป๊อกกำลังสร้างอยู่
<chuckles>
นี่วินวินวิน
วินอย่ากวนพี่ป๊อปสิลูก
วินมาเล่นได้แต่ว่าขอสร้างก่อนแป๊บหนึ่ง
นี่นี่นี่
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้เก่งจังเลยค่ะอ่ะทูจ้าพี่ป๊อปหน่อยทูจ้าพี่ป๊อปก่อนทูจ้าพี่ป๊อปก่อนทูจ้าก่อนเร็วๆไม่ได้เอาน้ำน้องมาด้วยนะเรื่องของเรื่องเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวกลับอ่ะกลับกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาพ่อเล่นอีกตอนเช้า ตี 5เลย
Head shoulder knees and toes knees and
เวอร์
ตี 5เอง
toes
เองเหรอ
Head shoulder knees and toes knees and toes วินวินครับวินวินวิน วิน จิ๋วจิ๋วคุณพ่อคะจิ๋วไปไหนไม่รู้อ๋อเล่นทราย มีคนก่อไว้เหรออันเนี้ย
ไม่ครับเขาไม่เล่นเลย
คุ้มที่สุดแล้วแหละ <chuckles>
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟอะไรคะฟูจิเหรอคะ
ใช่ ให้เอาน้ำก่อน ไม่เดี๋ยวเพิ่งมานะ ไปเอาน้ำก่อน
หนาวเริ่มหนาวแล้ว เพื่อ
ฮะ
ตักมาแล้วเททิ้งเพื่อ
ก็มันเยอะไป
เอามาล่อมดเหรอคะลูก
ไป <laughs> ไม่อย่าเพิ่งนะ
<laughs> มันไม่ได้มีความหมายหรอกคำว่าวินอย่าพึ่งนะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
<chuckles> คุณพ่อทำอะไรคะ
ว่าป้าทำอะไร ทำลาวาเหรอ
เงือกน้อย พี่ป๊อปมันมืดมากแล้วอะค่ะเดี๋ยวกลับกันดีกว่าพรุ่งนี้เช้ามาใหม่พรุ่งนี้เช้าตื่นเช้ามาเล่นเลย เพื่อสระผมด้วยนะคะเฮ้ยมาม่าลืมเอายาสระผมมาไม่เป็นไรใช้ของโรงแรมไปก่อน แก้ขัด
น้องขอยืมของน้องก่อนแป๊บนึง วิ่งหน่อยหอน
ขออนุญาตยัง
ป๊าป๊าช่วยดูตรงนี้ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ไม่การันตีนะจะดูได้ วิ่งวิ่งวิ่งป๊อปวิ่งป๊อปวิ่ง
เอา
นะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวพี่เดินไปแก้ไป แป๊บนึงนะปิ๊งนะ
ไม่มีใครเล่นน้ำทะเลแล้วอะ เหลือแค่เราสี่คนจริงๆอะเนี่ย
น้ำมันเข้ากับทรายเลยอะมันก็ไม่ได้อะไรเลยอะ
ใช่ไง
ไม่มียุงก็ยังดีเหรอแค่นี้แหละ แล้วเสร็จแล้วค่อยกลับไม่ยุง
มันจะหนาวกันนะสิป๊า
ไม่หนาวหนาวเปรี้ยวหนาวไหม หนาว แม่หนาวเหรอ
ไม่ป๊าและแม่ไม่ได้เอาน้ำมาด้วยไง กลัวจิ๋วจิ๋วอะจะหิวน้ำ ไป เพื่อนๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel ของเราด้วยนะคะ โอ้โหมืด <laughs> มองไม่เห็นหน้าเรานี่ไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel ของเราด้วยนะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลที่ ชลบุรีค่ะก็ตามเนื้องานเลยคือตั้งใจจะพาจิ๋วมาเหยียบ ทรายนะคะก็ สมหวังดังที่ตั้งใจแล้วคือก็เหยียบทรายจริงๆ ดังที่เห็น แล้วก็ทะเลมืดมากนะคะโชคดีว่าที่พักเขาเปิดไฟ ชายหาดเป็นของเราสี่คนตอนนี้คือแบบไม่มีคนเลย บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel ของเราด้วยนะคะ
มาดูนี่ก่อนค่ะ
ทุกคนดูนี่กันค่ะ อ๋อ